สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ มา แนะนำ เนื้อผ้านะคะ ผ้าที่ทำผ้าวนนะคะ สำหรับมี FC ท่านหนึ่งนะคะ หรือว่าหลายๆท่านเนาะ สอบถามมานะคะว่า ผ้าที่ใช้ทำผ้าวน ใช้ผ้าอะไรนะคะ ก็จะเป็นผ้า ยืดคอตตอนนะคะ เป็นผ้าปึกหรือว่า เป็นผ้ารวม ก็ได้นะคะ ผ้ารวมหมายถึงว่าผ้ารวมก็เป็นผ้ายืดคอตตอนนะคะ เป็นผ้ายืดรวมผ้าคอตตอนนะคะ อันนี้ แบบนี้จะเป็นผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดคอตตอน ผ้ายืดคอตตอน เป็นผ้าปึกหรือจะเป็นผ้ารวมนะคะ ผ้ารวมเป็นผ้ายืดเนาะ แล้วก็เอาไปทำอะไรนะคะ เอาไปทำอะไรนะคะ เป็นผ้าเช็ดน้ำมันเครื่อง ผ้าเช็ดน้ำมันเครื่อง ผ้าเช็ดทำความสะอาด สำหรับอุตสาหกรรมทั่วไปนะคะ เป็นผ้า ปึก เป็นผ้ารวม ถุงหนึ่งจะมี 20-25 โลนะคะ 25 โล หรือ 30 โลค่ะ บางที่อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางที่ก็ 30 โล 50 โลเนาะค่ะ แต่ว่าหลักๆก็ประมาณ 25 โลนะคะ 25 โล ถุงหนึ่ง 25 โล เป็นผ้ายืดคอตตอนนะคะ หลากหลายสีหลายแบบหลายทรงนะคะ ผ้าจะไม่ใช่เป็นผ้าสี่เหลี่ยม 8 นิ้วนะคะ จะมีใหญ่กว่านั้น มีเล็กกว่านั้นนะคะ เราก็ต้องมา ประดิษฐ์ ประยุกต์ หรือว่าเราต้องมาทำความเข้าใจกับหน้าผ้านะคะเราก็ต้องมานั่งเรียงนะคะ มานั่งเรียงผ้าตัวนี้นะคะ เราเรียงเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียงมาแล้วเนาะ เราเรียงออกมาแล้วคือหลายๆคลิปนะคะเนาะ พี่ๆ FC ทุกท่านสามารถย้อนดูได้นะคะ ว่าวิธีเรียงแบบไหนนะคะ วิธีเรียงแบบไหนแล้วก็ต้องคัดผ้าแยกผ้านะคะ เราจะได้เป็นผ้าแบบนี้มา เป็นผ้าปึกรวมหรือว่าอาจจะเป็นผ้ารวมนะคะ เนาะ แล้วก็เราก็จะมา นั่งเรียงแบบนี้นะคะ นั่งเรียงให้เสร็จ อันนี้เป็นคือผลงานที่เราเรียงเสร็จแล้วนะคะ แต่ อันนี้คือเป็นกระดาษที่เรายังไม่ได้เรียงนะคะ คือเป็นงานบล็อกงานนะคะ พอเราเรียงแล้วจะมัดเป็นแบบนี้นะคะ มัดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มัดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้ เวลาเราไปเย็บเราจะได้เย็บสะดวกนะคะ จะง่ายกว่าการขนย้ายของเรา สำหรับตัวนี้เป็นไส้ผ้านะคะ เป็นไส้ผ้าที่เราไว้โรยไส้ข้างในนะคะ จะเป็นเศษเล็กๆป่นๆนะคะ เป็นเศษปนๆ จะเป็นเศษปนๆแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไปทำเป็นไส้ผ้าค่ะ อันนี้คือเราเรียงเสร็จแล้วนะคะเรียงเสร็จแล้วเราก็มามัดไว้แบบนี้ นี่คือเรียงเสร็จแล้วนะคะแต่ส่วนกระดาษอันนี้เรายังไม่ได้เรียงนะคะ เป็นบล็อกงานค่ะ ผ้าที่เรามาทำเป็นผ้าวนนะคะ เราต้องใช้ผ้ายืดคอตตอนนะคะถ้าไม่ใช่ผ้ายืด คอตตอนเราจะไม่ค่อยซับน้ำนะคะเนาะ แต่ความต้องการก็คือเป็นผ้ายืดคอตตอนนะคะ เนาะซับน้ำซับน้ำมันใช้ทำความสะอาด ทั่วไป ในอุตสาหกรรมนะคะ อุตสาหกรรมใช้ตัวนี้เยอะมากค่ะใช้งานที่เราเย็บเสร็จนะคะ สำหรับเป็นผ้าปึกแบบเล็กๆแบบนี้เราก็ต้องมานั่งเรียงก่อนมานั่งคัดนั่งแยกนั่งตัดนะคะ เพราะว่าแบบนี้จะมีหลายๆทรงมากนะคะ มีหลายทรงมากค่ะมีผ้าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนาะ อยู่ที่ว่า เราจะเจอผ้าแบบไหนหน้าผ้าแบบไหนนะคะ เนี่ยเป็นผ้าชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็มีเนี่ยค่ะแบบนี้ก็ไม่ได้ใหญ่นะคะเนี่ย แต่นี่เป็นผ้าสันทบ ก็มีหลากหลายนะคะมีหลากหลายจริงๆนะคะอันนี้หนูยังไม่ได้ให้ดูไม่ได้แบบเอามาตัดเอามาแยกเนาะยังไม่ได้ตัดไม่ได้แยกให้ดู อันนี้เป็นผ้าสันทบเนี่ยค่ะแบบนี้เป็นผ้าคอตตอนเนาะ แต่ยังไม่ได้คัดแยกเลยค่ะนี่ก็เอามาให้ดูนะว่าเป็นผ้าคอตตอนนะคะ เป็นแบบนี้นะคะเนี่ยบางอันก็ สวยไม่สวยอยู่แบบนี้แหละค่ะ แล้วก็ต้องมาตัดเนาะเนี่ย เราต้องมานั่งตัดนั่งคัดแยกนะคะ เนี่ยเป็นหลายหลายแบบมากค่ะเดี๋ยวหนูให้ดู เนี่ยค่ะเป็นผ้าชิ้นเล็กๆชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เป็นผ้าแบบนี้แล้วก็ไปทำเป็นหน้าผ้าได้เราก็ต้องมานั่งแยกนะคะ นี่เห็นไหมหลายแบบหลายทรงมากๆนะคะหนูอยากแนะนำพี่ๆ FC ที่เข้ามาติดตามหนู อยากให้ดูว่ามันไม่ได้ใช่แบบว่าจะไม่ใช่ว่าง่ายนะคะแต่ว่าเนี่ย เป็นผ้าแบบนี้เราก็ต้องมานั่งตัดนะคะเพราะว่ายาวเนาะเนี่ยเป็นแบบเนี้ยยาว แล้วก็ต้องมาตัดค่ะ ตัดเนี่ยอันนี้เรามารื้อให้ดูปกติจะไม่ค่อยรื้อแบบนี้นะคะปกติจะเทเลย จะได้ง่ายต่อการคัดแยกของเรานะคะ เยอะนะคะเป็นแบบหลากหลายสีแต่หลักๆเป็นผ้าคอตตอนนะคะ ผ้ายืดคอตตอน เนี่ยค่ะ เนาะ เราต้องมาคัดแยกผ้านะคะ เป็นผ้าเนี่ยยาวไปเราก็ต้องมาตัด ยาวไปเราก็ต้องตัดออกไม่ตัดก็เราก็ทำงานไม่ได้นะคะเราต้องตัดเนาะ เนี่ยหนูปกติไม่ค่อยรื้อเนี่ยค่ะเป็นหน้าผ้าแบบนี้ก็จะทำยากเนาะ แต่หนูทำได้นะคะหนูทำได้ จะมีหลากหลายมากนะคะหลากหลายมากๆเลยแต่นี่หนูไม่ได้เนี่ย เป็นแบบนี้ก็มีค่ะก็จะยากหน่อยยากง่ายผสมปนๆกันไป แต่เราต้องมาคัดแยกนะคะคัดแยกผ้าเนาะ คัดแยกผ้าตัดหน้าผ้าอันนี้หนูก็ไม่ได้เจาะให้ดู คัดแยกผ้าตัดผ้า ไม่ได้เจาะให้ดูไม่ได้เจาะเราเจาะตรงนี้เจาะตรงนู้นเดี๋ยวมัน อยู่ไอ้นี่ไป อ่ะ เดี๋ยวเจาะให้ดู โอ้ย ค่ะแล้วมาจะ จับตรงนี้ให้ดูนะคะ มาตรงนี้ให้ดูดูไปด้วยกันเลยนะคะอันนี้หนูเพิ่งจะตัดถุงเนาะ ดูไปด้วยกันนะคะว่าผ้านี้ก็ไม่ได้ยากซะทั้งหมดนะคะไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายเนาะ แต่อยู่ที่ว่าเราเลือกผ้านะเรามาทำผ้านะเราเลือกได้ไหมเราคัดแยกผ้าได้ไหมเราคัดแยกผ้าได้เราก็ได้เราก็ทำได้ทำง่ายนะคะ เนี่ยผ้ามีหลายแบบ แต่หลักๆเป็นผ้าคัตตอนนะคะเนี่ย เราแบบนี้เราก็ต้องมานั่งคัดนะคะเนี่ยนั่งคัดนั่งตัด แบบนี้ค่ะเราก็ต้องมานั่งตัดนั่งคัดให้ได้8นะคะเป็นหน้า8เนาะ แบบนี้ค่ะมีหลายแบบ นี่สีดำเยอะเนี่ยแบบนี้นะคะเนี่ย นี่ถ่ายให้เห็นไกลๆแบบนี้เราก็ต้องมานั่งคัดนะคะ ได้ผ้ามาแล้วก็ต้องมานั่งคัด สีดำ สีดำเวลาเรานั่งเรียงแล้วก็เรียงใส่กับสีอื่น เพื่อความสวยงามเนาะเพื่อความสวยงามเวลาเราเย็บจะได้ไม่เบื่อแต่ว่าสีอะไรก็ใช้ได้หมดเนี่ยค่ะเป็นผ้าแบบนี้นี่เป็นผ้าแบบนี้ก็ทำง่ายนะคะไม่ยากเนาะ ผ้าวงรี นี่แล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ สันทบแบบนี้เราก็ตัดนะคะเหมือนหนูเคยทำคลิปให้ดูอยู่เนาะว่าเราต้องตัดแบบไหนอะถ้าเป็นผ้าสันทบแบบนี้เนาะ แต่ถ้าพี่ๆไม่ได้ดูก็เดี๋ยวหนูทำให้ดูใหม่นะคะ เนาะเนี่ยมีหลากหลายค่ะเนี่ยมีหลากหลายผ้า ตอนนี้หนูยังอันนี้หนูก็รื้อออกมาให้ดูก่อนนะคะว่าเป็นแบบนี้เนาะ นี่เป็นสันทบแบบนี้เนาะเราจะตัดแบบไหนนะคะ มีวิธีตัดอยู่นะคะตัดแบบไหนที่เราจะ ทำงานง่ายนะคะ เนี่ยผ้าแบบนี้ก็เป็นสันทบเหมือนกันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวหนู ให้ดูนะคะ ผ้าสันทบ นี่เป็นผ้าสันทบนะคะ หลายแบบหลายทรงค่ะ ผ้าเป็นผ้าที่เนาะ เป็นผ้าเศษนี่นะคะ เป็นปึกแบบนี้ เนี่ย แบบนี้นะคะ แล้วก็มาใส่บล็อก เดี๋ยววันหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าๆนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ว่าทรงนี้จะทำแบบไหน เนี่ย มีหลายทรง อันนี้เป็นผ้าพับครึ่งนะคะ แบบนี้เป็นพับครึ่งนะ มีหลายแบบมากค่ะ เป็นแต่หลักๆเป็นผ้ายืดคอตตอนนะคะ มีหลายแบบ สีดำนี่ก็หลายแบบเหมือนกันค่ะ มีหลากหลายค่ะ มีหลากหลาย หลักๆคือเราต้องคัดแยกหน้าผ้าให้ได้นะคะ ว่าผ้าตัวไหนเราจะทำแบบไหน ผ้าแนวไหนเราจะทำแบบไหนนะคะ เนาะ มีหลายๆคลิปนะคะ ที่ทำให้ดูเนาะ เดี๋ยวทำให้ดูเรื่อยๆค่ะ หลักๆก็ เป็นงานผ้าวนนะคะ นี่เป็นแบบนี้เนี่ย เราก็ต้องนั่งตัดให้ได้เต็มบล็อกนะคะ ให้ได้ทรงของบล็อกอะเนาะ เดี๋ยวไปเอาบล็อกมาให้ดู แล้วก็วัดบล็อกนะคะ นะคะ นี่พอเราได้บล็อกมาแบบนี้นะคะ เราได้บล็อกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราได้ผ้ามาแบบนี้เนาะ เราได้ผ้ามาแบบนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนาะค่ะ มือเดียวเนาะ เรายังไม่ได้ตั้งขากล้องให้ดู ถ้าเราได้แบบนี้นะคะ เราก็ตัดเลย คำว่านั่งตัดผ้าคัดผ้าแยกผ้าเรียงผ้านะคะ นี่เราถึงจะได้งานไวนะคะ นี่เราได้แบบนี้เราก็ตัดเลยค่ะ เราจะตัดแบบนี้ก็ได้ ถ้าตัดแบบนี้ก็ตัดครั้งเดียวนะคะ ตัดแค่ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เป็นผ้ายืดคอตตอน ที่แบบหลากหลายเยอะ มีหลายทรงหลายแบบนะคะ เนี่ย มีหลายทรงหลายแบบ หลักๆเลยถ้าเราอยากได้งานไว เราต้องนั่งคัดผ้าให้ได้นะคะ นั่งคัดหน้าผ้าให้ได้ ส่วนงานเย็บเนี่ยเป็นงานง่ายค่ะ เย็บง่ายเนาะ เย็บง่ายแป๊บเดียวเองก็ได้แล้วค่ะ แป๊บเดียวก็ได้ 10-20 โล 30 โลแป๊บเดียว แต่ตอนที่เราจะได้มานี่สิเนาะ เราต้องมานั่งเรียง มานั่งแยกผ้าก่อนนะคะ มีหลายขั้นตอนมากๆค่ะ อยากแนะนำให้พี่ๆเนาะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนที่อยากทำใหม่ เริ่มทำใหม่ หรือว่าอยากลองทำ หรือว่า ทำแล้วเนาะ อาจจะเกิดการท้อนะคะ ไม่ต้องท้อนะคะ ก็สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ หลักๆแล้วก็ต้องมาตัดผ้านะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ แบบนี้ก็ต้องตัดออกแบบนี้ ตัดให้ได้บล็อกนะคะ เนาะ เดี๋ยวเอาบล็อกมาวัดอีก ถ้าเป็นแบบนี้เราก็ต้องมาตัดวัดบล็อกแบบนี้เลยนะคะ ตัดแนวนี้เลยค่ะ ตัดแนวนี้เลย ตัดใส่ ให้ได้8ค่ะ พอบล็อกเรา8เนาะ เพราะว่าบล็อกงานเรา8งานเรา8เราก็ต้อง8นั่นแหละค่ะเนาะ นี่ ถ้าพี่ๆทำใหม่นะคะ จะได้ผ้ามาแนวไหนแบบไหนก็วัดใส่บล็อกให้ได้8นิ้วเลยค่ะ ให้ได้ของทรงของบล็อกอะเนาะ แบบนี้ค่ะ ให้ได้แบบนี้ เวลาเราไปเรียงเราก็จะได้ไม่ท้อนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆหลายๆท่านที่อยากทำนะคะ แต่ว่าอยากรู้ว่าผ้าเอาผ้าอะไรมาทำนะคะ เป็นผ้ายืดคอตตอน ค่ะ หลักๆเลยคือเราต้องตัดผ้าแยกผ้าคัดผ้าให้ได้นะคะ ขอบคุณพี่ๆมากๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมเข้ามาติดตามให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณที่พี่ๆเข้ามาสอบถามนะคะ มีอะไรสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวหนูก็ ถ้าจะอธิบายก็จะ ยากนะคะ นี่ อธิบายเป็นคลิปแล้วก็ทำให้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นผ้าคอตตอน เป็นผ้ายืดคอตตอน คอตตอนก็มีหลากหลายแบบหลากหลาย หน้าผ้านะคะเนาะ นี่สำหรับแบบนี้นะคะ แบบนี้ เป็นผ้าคอตตอน แต่แบบนี้แล้วก็ มี หลายแบบหลายทรงนะคะเนาะสำหรับหน้าผ้า มีอีกถุงหนึ่งนะคะ อันนี้ถุงนี้หนูเทเลือกไปแล้ววันนั้น หนูเลือกหนูเทไปแล้ว แต่ว่าหนูยังเลือกไม่หมด ก็มีหลากหลายนะคะ มีหลากหลาย อันนี้ก็เป็นผ้าคอตตอนเหมือนกันค่ะ มีหลากหลายค่ะ ในถุงถุงนึงเนี่ยจะมีแบบเยอะมาก แต่เป็นผ้ายืดคอตตอนนะคะ มีหลายแบบหลายทรง ค่ะ หลักๆเราต้องคัดแยกผ้านะคะ พอเราได้ผ้ามาเทเลยค่ะ ไม่เทแล้วก็ เหมือนที่เคยอธิบายเล่าทำให้ดูแล้วก็ ให้พี่ๆได้รับชมนะคะ ว่าทุกคลิปทุก การทำที่หนูทำให้ดูคือมาทำงานได้จริง ใช้ได้จริง ทำได้จริงนะคะ แนะนำวิธีการทำสอบถามได้ค่ะเนาะสอบถามอะไรสอบถามได้มาได้นะคะ เพราะว่า ก็ทำงานได้จริงนะคะ หนูก็ทำอยู่นะคะ แต่อยากให้พี่ๆที่ทำใหม่ศึกษาดูงาน ให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าวันงานผ้าวนเนาะแรกๆเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจกับงานผ้าหน้าผ้า นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปหนูมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อ ทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่หนูทำลงนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดี ทุกๆท่านนะคะ มีอะไรสอบถามได้ค่ะ คือหน้าผ้าก็คือมีจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นผ้าปึกรวมหลายๆแบบทรงมาก แต่หลักๆที่เรากว่าจะได้มาทำเรียงผ้าเราก็ต้อง คัดแยกผ้าก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกท่านที่ สอบถามเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้ พี่ๆมือใหม่ที่อยากทำนะคะ อยากทำหรือว่ากำลังเริ่มทำนะคะ สู้ๆค่ะพี่ๆ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เอากำลังใจเอาความสำเร็จมาฝากค่ะ มีอะไรก็สอบถามได้ค่ะ จะพยายามทำให้ดูทุก คลิปเลยนะคะ ที่เรียงที่ทำงานนะคะ จะพยายามทำให้ได้ มากที่สุดนะคะเนาะแนะนำวิธีเรียง แนะนำวิธีเรียง แนะนำวิธีคัดผ้า แยกผ้าทำผ้าเนี่ยค่ะ นี่มีแต่ผ้าทั้งนั้นกองผ้าค่ะ ผ้าที่แยกออกมาแล้วที่ตัดที่แยกนะคะ